ก็เลยไม่เหลือเลยไอ้พระเครื่องแต่ว่าเดี๋ยวจะทำอันนี้ เดี๋ยวจะทำอะไรนะ จะทำล็อกเก็ตเป็นรูปพ่อกับแม่ห้อยเพราะว่ามีสร้อยอยู่ เอาไว้ห้อยกับสร้อย เวลาเราแต่งตัวอะไรเงี้ยห้อยกับสร้อยเก๋ๆ ทำล็อกเก็ตดีกว่า ห้อยรูปพ่อรูปแม่ดีกว่า ไม่เล่นพระค่ะเล่นไม่เป็น กดตะกร้านะคะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานนะคะ851ท่าน851ท่าน สนใจกดตะกร้าได้เลยสนใจกดตะกร้าได้เลย สนใจกดตะกร้าและชำระเงินนะคะ ปลาอินทรีแดดเดียว ปลาอินทรีแดดเดียวพร้อมทานปลาอินทรีแดดเดียวพร้อมทาน สนใจกดตะกร้าได้เลยสนใจกดตะกร้าได้เลย862ท่านสวัสดีค่ะ มาทุกคนสนใจกดตะกร้านะคะนี่ อยู่ในตู้เย็นเก็บได้1อาทิตย์นะคะช่องฟิตอยู่ได้1เดือนนะจ๊ะไม่เน่าไม่เสียนะคะอยู่ช่องธรรมดาได้ 3-4 วันไม่เสียนะคะ ซื้อเตาแก๊สกูไม่ได้ขายเตาแก๊สกูขายปลาอินทรี มึงก็จะมาซื้อเตาแก๊สที่นี่ใครขายเตาแก๊สล่ะ กดตะกร้า91คนค่ะได้ซื้อสินค้าจากรายนี้เอาอีก9คนมาเร็ว อีก9คนอีก9คน อีก9คนค่ะ อีก9ท่านเท่านั้นจะได้100ออเดอร์แล้วพี่ปะ อีก9คน อีก9คนเท่านั้น ไป ขออีก9ท่านขออีก9ท่านนะคะขอบพระคุณค่ะขออีก9ท่านนะ ขออีก9ท่านนะจ๊ะ ไม่ทันเก็บหรอกมันมีแค่4ชิ้นเองไม่ทันได้เก็บหรอกหมดก่อนพูดถูกค่ะ สำหรับดิฉันนะดิฉันว่าคุณไม่น่าจะทันได้เก็บหรอก รถมาแล้ว อยากกินแต่สั่งไม่เป็นอ้าวปัญหาเกิดแล้ว อยากกินแต่สั่งไม่เป็นก็ปัญหาเกิดแล้วสิคะคุณพี่ จริงๆมันง่ายนะผูกอะไรนะมันเดี๋ยวนี้มันมี QR code มันมี QR code ให้สแกนยิ่งง่ายมากเดี๋ยวนี้มันมี QR code ให้สแกน ใช่ไหมทุกคนนะช่องทางชำระเงินอะสแกน QR code ง่ายมาก ใน TikTok เนี่ย ปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ92คนค่ะ92คนแล้วนะ92คนแล้วนะคะ แวะมารีวิวค่ะเวฟนิดนึงพริกน้ำปลาหอมๆอร่อยมากไว้หมดจะอุดหนุนนะคะ3รอบแล้ว มีติดตู้ไว้ติดบ้านไว้คือทานง่ายแล้วปลามันเป็น ถ้าเทียบกับอาหารอื่นๆที่มันแบบว่า ทั้งไขมันทั้งเคมีทั้งอะไรนะดิฉันไม่ได้แบบว่าโปรปลาตัวเองแต่ว่าปลาเราก็คือปลาที่เราเอามาจากแบบปลาสดจากแพเลยไม่ได้ผ่านการแบบหมักไม่ได้อะไรไม่ได้ผ่านการแช่น้ำยาหรืออะไรไม่ใช่เป็นปลาฟรีซปลาอะไรนะเราทำแบบสดๆฉะนั้นปลาเนี่ยมาจากทะเลเลยความสดความสะอาดปลอดสารและไขมันปลาเนี่ยมันน้อยมาก ทานปลาก็มีผักแหนมผักต้มผักอะไรพอแล้วค่ะมีน้ำพริกอีกอย่างหนึ่ง มีน้ำพริกเนี่ยดิฉันสั่งอันนี้มา ดิฉันสั่งอันนี้มา เอ้ยมาไม่ได้มาไม่ได้ มาไม่ได้มาไม่ได้ห้ามมา ห้ามตามมารองเท้าไม่ใส่ สวัสดีค่ะเพิ่งมีโอกาสได้ดูไลฟ์สดพี่ฝากอุดหนุนปลาอินทรีด้วยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดเสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานปลาอินทรีแดดเดียวทอดเสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน สนใจกดตะกร้าและชำระเงิน94คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ แฟนพี่แพรรี่ไปไหนแล้วแฟนอยู่บุรีรัมย์ค่ะ เขากลับไปช่วยบ้านเขาทำข้าวนี่เป็นหน้าทำข้าวค่ะ เขามีกงสีมีอะไรกันครอบครัวเขานะคะตระกูลเขาทำข้าว ไปอยู่โรงสีละ เดี๋ยวจะขายข้าวมั้ง จะขายข้าวขายอะไร เขาก็ทำงานนะเขาก็ทำงานต่างคนต่างทำงานหาเงินไปก่อนค่ะช่วงนี้เงินสำคัญที่สุดค่ะสิ่งที่สำคัญกับชีวิตคือเงิน ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้นะคะ95คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ95คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ สนใจกดตะกร้านะคะ ร้านข้าวผัดพุงกลาง ฝากถาม 10.10 มีโปรไหมวันนี้ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวให้เด็กทำ10 เดือน 10เดี๋ยวทำโปรแล้วกันโปรอะไรดีอ่ะ3แพ็คเหรอ 2แพ็คหรืออะไร ทำอะไรดีอ่ะทำโปรอะไรดีอ่ะ กดตะกร้านะคะ97ขออีก3บ้านค่ะขออีก3บ้านจ้ะแม่ปะ จะได้100บ้านแล้วแม่ขออีก3ออเดอร์นะคะ จะได้100บ้านแล้วอีกแค่3บ้านเอง ถือว่าดิฉันขายเร็วมากนะทุกคนเป็นสินค้าขายดีมากจริงๆปลาอินทรีเนี่ยปกติดิฉันขายนะ ขายทุเรียนทอดนะโอ้โหกว่าจะได้แต่ละออเดอร์แต่มันก็ขายเยอะแล้วด้วยแหละทุเรียนทอดอย่าไปว่าเขานะ ขายไว้ได้เยอะแล้วเหมือนกัน เยอะอยู่เยอะอยู่ทุเรียนทอดเงินล้าน ปลาอินทรีก็เงินล้าน ปลาอินทรีก็เงินล้านดิฉันขายอะไรเงินล้านหมดมานี่มาตรงนี้ มาหาใคร มาหาใคร ฮะอันโตด กดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะมาหาใคร หาตาเหรอ หาใคร มาตรงนี้ มาเข้ากล้องหน่อยไม่เขาดูหน้าหน่อยนี่ในไลฟ์เขาดูหน้าหน่อยมาดูหน่อยที่ว่าอันปันเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูนี่ อันปันมันเป็นอย่างนี้นี่มันตัวแบบนี้เนี่ยอันปันเนี่ย อ่ะบอกเขาซื้อปลาป้าหน่อย ซื้อปลาหน่อยค่ะไปที่เป็นแม่ค้าน่ะจะเป็นแม่ค้าน่ะ ซื้อปลาหน่อยค่ะแล้ว ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องเลยไปหาตะไป ไป ไปหาตะนะไป ไปตะอยู่ในบ้านโอ้ เดินไปข้างหลังเดินไปข้างหลัง เนี่ยข้างหลังบ้านนะไปดูที่มีคนอยู่ไหมเรียกมันเรียกมันเลย อันปัน <laughs> อันปัน อันปันติดไอ้ตะนะไม่ใช่ติดดิฉันนะที่มันเดินขึ้นมามันมาหาไอ้ตะ ไอ้ตะมันตามใจมันเอาขนมไปให้กินแล้วมันไม่ดุเด็ก มันไม่ดุเด็กมันเลี้ยงเด็กนั่งเลี้ยงเด็ก ดูทีวีเปิดทีวีให้เด็กดู ที่ลงมันติด แต่เด็กไม่ค่อยติดดิฉันนะเพราะว่าดิฉันดุ ไม่ได้ฮะกินไม่เก็บก็ไม่ได้ ดิฉันสอนหมดอะเก็บต้องเก็บอย่ามาแอปเป็นอย่ามาแอปว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้หรอกมันรู้เรื่อง มันรู้เรื่องเด็กอะมันนั่งกินกันสองคนอะดิฉันบอกเก็บเอาขยะไปทิ้งแต่ก็เอาไปทิ้งนะถ้าบอกดีๆอะเอาขยะไปทิ้ง ทิ้งเขาว่าทิ้ง อย่ามาแอปเป็นเด็กน้อยไม่รู้เรื่องไม่ได้เพราะว่าเวลาเรียกมากินน่ะรู้ <laughs> เรื่องจะบอกเอาของไม่เก็บเนี่ยเอาของไปทิ้งไม่รู้เรื่องไม่ได้ เก็บเนี่ยเก็บนะแต่ก็เก็บนะ บอกให้เก็บก็เก็บ ทุกคนมาเต็มยางแล้ว970ท่านปะ อยู่เปล่าเรียกมันดิ เรียกตาเอ ปิดประตูด้วยปิดประตู ปิดประตูด้วย สั่งยังไงกดตะกร้าได้เลยค่ะ99คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ99คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ เนี่ยมันจะไม่ติดได้ยังไงทุกคนดู มันเอาขนมให้กินตลอด เดี๋ยวดิฮะ เนี่ยเอ้ยขนมป้านะน่ะ เอ้ยขนมป้านะขอป้ายัง ขอป้าก่อน จ้าก่อน จ้าจ้าก่อน ขอป้าก่อนขอดิ ขอกินหน่อยค่ะ
ไปที่ไหน
โอเคไปได้ ขอกินหน่อยขอกินหน่อย ขอกินหน่อยก่อนพูดขอกินหน่อยก่อน ขอกินหน่อยค่ะ
ขอโดนจีเลย
โอเค ไป ปีโป้ปีโป้ ปีโป้ค่ะปีโป้ ซื้อมาเมื่อวานไงตักบาตรแล้วก็แบ่งไ
เอามาเราเลื่อนอ่ะ
ว้แช่ตู้เย็นกิน ปีโป้ปีใจ
แล้วแต่นะ
ฝนปล่อยไม่นา
หยุดแล้วบอกยายมันหยุดแล้ว
ฝนหยุดแล้วบอกยายดิฝนหยุดแล้วค่ะ สั่งแล้วค่ะอาจารย์เบียร์บอกอร่อยมากขอบคุณค่ะสวัสดี900ท่านนะ
อะไรก็อร่อย
ขอบคุณสำหรับ100ออเดอร์นะคะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งไปทุกคน อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยว5 โมงลงไลน์แล้วนะ5 โมงจะไปดูบ้านหน่อย ว่าวันนี้เขาฉาบไปถึงไหนยังไงอะไรบ้างเดี๋ยวไปดู
ว่าสาหร่ายไหม
เจ้าหนูแพรรี่ใช่ค่ะนี่แหละเจ้าหนูแพรรี่ ไม่ใส่วิกถ้าอยู่บ้านไม่ได้ใส่วิกค่ะยกเว้นออกงาน ยกเว้นออกงานค่ะใครจะมานั่งใส่วิกทั้งวันพอดีอ่ะผมล้านหัวยิงล้านอยู่แล้วขืนใส่วิกทั้งวันมันอับนะคะทุกคนมันไม่ใช่ไม่อับนะเวลาเราใส่วิกนานๆอ่ะ มันอับค่ะหนังศีรษะมันชื้น หนังศีรษะมันชื้นมันจะอับ กดตะกร้านะคะแต่ดูดิเห็นปะ ดีตั้งเยอะแล้ว เวลาอุ่นทำยังไงใส่ไมโครเวฟได้หม้อไร้น้ำมันได้นะคะไม่อุ่นไม่เวฟก็กินได้เลยเพราะว่าปลาสุกแล้ว 100% สำหรับคนที่ขี้เกียจหรือจะเอาไปทานกับข้าวต้มไม่ต้องอุ่นนะคะ ใส่น้ำข้าวต้มร้อนๆก็คือทานได้เลย ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน สนใจกดตะกร้าและชำระเงินสนใจกดตะกร้าและชำระเงิน ได้เลยค่ะ971ท่านกดตะกร้าและชำระเงินได้เลย อันปูดมันกินอะไรวะอันตูดวะอันตูดมันกินอะไรวะ พระอุเทนโดนขับจากวัดแล้วใช่ค่ะใช่สงสารท่านนะอันนี้พูดจากใจแบบไม่ได้เสแสร้งหรือไม่ได้สลิดดกแบบที่ท่านด่าดิฉันนะอันนี้พูดแบบคนที่ไม่ได้สลิดดก
หมดแล้วเหรอ
แบบที่ท่านด่าดิฉันก็คือ
หมดแล้วเหรอ
สงสารท่านจริงๆและรู้สึกว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ ท่านสอนธรรมปกติมันดีอยู่แล้วและท่านก็พรรษาเยอะแล้ว ท่านอุเทนได้ปริญญา9น่าจะปี35ทุกคน35ดิฉันเพิ่งเกิดได้ปีเดียวเองทุกคนดูดิ ท่านอุเทนเนี่ยพรรษาอย่างน้อยต้องมี30พรรษาแล้วเป็นพระเถระแล้ว อยู่วัดก็ตั้งนานแล้วไม่น่ามาแบบ ไม่น่ามาถือทิฏฐิถือมานะจนทำให้ตัวเองแบบเดือดร้อนแบบเนี้ย อ่ะแล้วก็ เจ้าคณะเขาก็เตือนดีนะเขาก็ให้เกียรติแหละอันนี้ดิฉันก็ไม่ได้เข้าข้างดิฉันก็ไม่ได้เข้าข้าง ท่านเจ้าคุณลาดที่ท่านเป็นเจ้าคณะ9นะที่วัดชนะท่านก็ส่งหนังสือเตือน การส่งหนังสือเตือนเนี่ยก็คือการยังให้เกียรติกันแล้วเพราะว่าถ้าไม่ส่งหนังสือเตือนวัดเดือดร้อนไงเพราะว่าพอท่านอัดคลิปที่มันมีการบูลลี่การอะไรเนี่ยสังคมเขาโจษจันกันเยอะ และเขาก็จะถามหาสิ เขาก็จะถามหาใช่ไหมว่าท่านอยู่วัดไหนยังไงคนก็ไปขุดประวัติ ท่านก็รู้ว่าอยู่วัดชนะมันก็เสียหายไปถึงวัดอ่ะเขาก็ส่งหนังสือเตือนว่าให้หยุดการที่จะทำวิวาทะ อนุปวาโทอนุปคาโตอนุปวาโทก็คือพูดว่าร้ายให้คฤหัสถ์ก่อวิวาทะกับฆราวาสไม่จบไม่สิ้นแล้วมันก็ทำให้พระเณรวัชนะเดือดร้อน สมมุตินะถ้าสมมุติว่าท่านคิดว่า เราจะเอาเวลามาเสียแบบนี้ทำไมสมมตินะถ้าเป็นดิฉันที่ดิฉันเป็นท่านอุเทนดิฉันจะรู้สึกว่ากับเคสอย่างเงี้ยนะดิฉันจะรู้สึกว่า เราจะเอาเวลามาต่อปากต่อคำกับไอ้ฆราวาสพวกนี้ทำไมวะ ถ้าเรามองว่าเราเป็นพระพรรษาเยอะแล้วแล้วเราก็เป็นครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานน่ะเอาเวลาไปสอนกรรมฐานให้คนที่เขาศรัทธาเราดีกว่าไปสอนธรรมให้คนที่เขาศรัทธาเราดีกว่าแทนที่จะเอาเวลามาด่าคนที่มันไม่ศรัทธาเรา มันไม่มีประโยชน์ยิ่งด่ายิ่งอะไรกันมันก็ ในทางพระท่านเรียกว่า วาจาที่เป็นไปกับด้วยความแข่งดีก็คืออวดดีใส่กันน่ะ มันไม่จบไม่สิ้นมันไม่จบไม่สิ้นมันมีแต่ไม่จบไม่สิ้น แล้วพระด่าดิฉันก็บอกแล้วว่าพระด่ากับฆราวาสยังไงพระก็เสียเปรียบ เมื่อยกตัวอย่างถ้าคุณมองเห็นภาพไม่ชัดอย่างเงี้ยท่านอุเทนทะเลาะกับอาจารย์จตุรงค์อ่ะใครมัน ดูแย่กว่ากัน อ่ะใครดูแย่กว่ากัน อาจารย์จตุรงค์ <coughs> ใช้คำหยาบที่ฉันก็ไม่ได้บอกว่าอาจารย์จตุรงค์ถูกต้องนะแต่อย่างน้อยเขาก็แค่ศีลห้าไง เขาแค่ศีลห้าไง แต่ท่านอุเทนศีล227อ่ะ ทะเลาะกันไปมายังไงยังไงคนก็มองท่านอุเทนไม่ดี ก็น่าจะหยุดก็น่าจะหยุดถ้าเป็นดิฉันนั่นนะดิฉันก็จะรู้สึกว่าก็น่าจะหยุดตั้งแต่โดนหนังสือเตือนแล้วก็หยุดไปแล้วเราก็ ไปสอนลูกศิษย์เราสอนญาติโยมที่เขาศรัทธาเราดีกว่า อันนี้ไม่หยุดจ้า ไม่หยุดจ้ะได้หนังสือเตือนปุ๊บ ได้หนังสือเตือนปุ๊บอัดคลิปเลยอัดคลิปแล้วก็ เหมือนจะตำหนิ เจ้าคณะที่ตัวเองอยู่ก็เสร็จดิแทนที่จะน้อมรับแล้วก็แบบ เราก็อยู่ในอะไรอะอยู่ในสังกัดของเขาว่าอยู่ในคณะเขาพูดง่ายๆคืออยู่ใต้อานัตเขาอะ ก็แทนที่จะฟังแล้วก็แบบ อย่าไปต่อปากต่อคำไม่จ้า ไม่จ้าอัดคลิปฉ่ำอัดคลิปฉ่ำน้อมรับปรับปรุงอะไรก็ว่าไป อย่าไปมีปัญหากับเขาอะเพราะเราต้องอยู่ ภายใต้อานัตเขาอะอันนี้พูดตรงๆอะนะคะ หรือท่านอาจจะคิดแล้วว่าไม่สนถ้าท่านคิดอย่างนี้ท่านก็ต้องยอมรับคือท่านก็แบบโต้ตอบได้แหละแต่ท่านก็ต้องเตรียมหาคณะอยู่ใหม่ซึ่งมันก็เป็นจริงอย่างที่ดิฉันคิดว่าถ้าท่านไม่หยุดอ่ะท่านก็ต้องหาที่อยู่ใหม่แน่นอน เพราะถือว่าฝ่าฝืนไงเขาเตือนแล้วครั้งแรกเตือนด้วยวาจาครั้งสองเตือนด้วยหนังสือท่านไม่หยุดไง ไม่หยุดครั้งสามก็ต้องลงดาบแล้ว ก็ถือว่าไม่อยู่ในโอวาทไม่อยู่ในโอวาทก็ไปหาคณะอื่นอยู่แล้วก็หายากก็ แล้วท่านเป็นข่าวขนาดนี้สมมติ จะไปอยู่คณะอื่นเขาก็ไม่กล้ารับอันนี้พูดตรงๆนะ ยกเว้นว่าไปอยู่ต่างจังหวัดแต่พอได้ไปอยู่ต่างจังหวัดไปหาวัดที่ไม่มีเจ้าวาดแล้วท่านก็ไปเป็นเจ้าวาดซะ <laughs> ไปเป็นเจ้าวาดเองเลย ก็จบ เสียดายอ่ะสงสารนะอันนี้พูดตรงๆว่าสงสารลึก ลึกๆก็สงสารท่านแต่ว่าทิฏฐิมานะท่านมันเยอะไปหน่อยทิฏฐิสูงเหมือนต้นตาล <laughs> ไม่ฟังอะไรเลย เอ้ยไม่ฟังอะไรเลย ไม่ฟังอะไรเลยงง แต่ก็ไม่ได้นำพาเขาจะมีคำพูดว่าแต่ก็ไม่ได้นำพา <laughs> แต่ก็ไม่ได้นำพากดตะกร้านะคะไปทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนเพื่อที่จะไปไลฟ์ต่อเอ๊ะพูดยังไงเดี๋ยวจะไปดูบ้านค่ะเดี๋ยวจะไปดูบ้านค่ะพี่โรดนี่ขายปลาอ่ะทุกคนขออีก2ออเดอร์สุดท้ายก่อนลงไลฟ์ค่ะเดี๋ยว5 โมงลงไลฟ์ก่อนนะ5 โมงลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวขออนุญาต ไปบ้านใหม่ ไปดูหน่อยว่า วันนี้เขาฉาบปูนไปถึงไหนยังไงแล้วฝนตกยังไงบ้างไม่รู้ ต้องไปทุกวัน ที่แรกว่าถ้าฝนไม่หยุดจะไม่ไปแต่นี่ฝนมันหยุด นะคะก็นิดนึง อีก2บ้านนะคะอีก2บ้าน ขออีก2บ้านจ้ะ มีไหมคะอีก5 นาทีนะคะเดี๋ยวลงไลน์แล้วค่ะ